สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรอีสานออนซอนพบกับผมบ่าวตาเมืองสกลเช่นเคย วันนี้บ่าวตาสิพามาปลูกปาล์มครับผม กับพื้นที่หินลูกรังนะครับ วิธีการปลูกของเทศอย่างไรนะครับ สังเกตหลุมนะครับ หลุมฮอกเฮ็ด กว้างประมาณ50เซนนะครับผม เลิกนี่ก็ต้องเลิกกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะขุดให้เบิ่งนะครับ เลิกลงไปประมาณจัก40-50 เซนคือกันนะครับ ซูมใกล้ดู มานี้ สังเกตนะครับ ชั้นหินเป็นหินลูกรังเห็นบ่ครับแดงๆนี่ ขนาดบักจกเขายังซับบ่ค่อยลงเลยนะครับหากปามก็ไปบ่ได้คือกันนะครับผม เราต้องขุดลงลึกๆนะครับ เห็นบ่เนี่ย ฟังเสียงบักจกแล้วครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ประมาณ 30-40 เซนนะครับผม อันนี้เป็น ร่องก้นดุมด้วย ล็อกโคดเฟส030นะครับ ล็อกโคดเฟส2030จัก 2-3 กำมือครับ เพื่อเร่งรากขยายรากเนาะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราต้องเอาดิน หน้าดินลงไปก่อนนะครับ อันซูนนี่มันแข็งบ่ต้องเอาลงไปเอาไว้หน้าเทิง เทคนิคก็คือ ขุดหลุมให้กว้างให้ลึกนะครับถ้าเป็นหินลูกรังนะครับ เพื่อให้ฮากนี้ เดินไปได้นะครับขนาดมักจกนะครับ มักจกนี้ยังขุดบ่อยากไปเลยครับเพราะดินมันแข็งฮากปามก็ไปได้ยากแล้วก็ชนานง่ายนะครับ ถ้าให้เป็นพื้นที่หินลูกรังต้องง่ายไปนี้นะครับเนาะ กว้างประมาณ50ลึกประมาณ40เซนนะครับเนาะ เอาหน้าดินลงไปครับท่านผู้ชม หน้าดินลงไปเด้อ สังเกตบ่ครับนี่ หน้าดินมันจะมีเศษซากวัชพืชเห็นบ่ครับเป็นไนโตรเจนสั้นดีเวลาย่อยสลายไปนะครับซากพืช เอาลงทางใต้แต่ก่อนมันเป็นหินลูกรังเนาะบ่มีแร่ธาตุเอาตรงหน้าดินลงไปครับบัดนี้ ได้การแล้วครับบัดนี้ ซูมโรยบริเวณรอบๆอีกทีหนึ่งครับ เอา มาปลูกกันเลยครับท่านผู้ชมบัดนี้ วิธีปลูกกับบ่ยากนะครับ ฉีกเอาเลย ต้นปาล์มนี่เบ้าต้าเพาะเองนะครับ
ซีลาดหยัง
ซีลาด ตัวนี้เป็นซีลาด เอลิสนะครับผม อันนี้เป็นซีลาดเอลิสนะครับผม อายุกับปีหนึ่งครับ อายุปีหนึ่งพอดี12 เดือนเนาะ ครับรู้สึกจะสมบูรณ์นะครับ โคนใหญ่นะครับ มี ใบแตกขนนกแล้วครับพร้อมที่จะลงปลูกแล้ว นะครับ หางยาวๆก็บ่ต้องตัดออกครับปลูกลงไปรถ นะครับ วิธีการคือ ให้โคนนะครับ เสมอกับดินเดิมนะครับ เพื่อที่มันจะใหญ่อย่าเอาลงลึกนะครับท่านผู้ชมลงลึกเดี๋ยวนานใหญ่นะ นี่ เอา ตั้งให้มัน ตรงนะครับ ให้ตรงให้ตรง ขั้นตอนนี้ก็ ดินยังกระซะลงไปเลยครับเพราะมันอยู่หน้า เทิงนี้มันไม่มีปัญหาหรอก มันได้กินปุ๋ยอยู่แล้ว ขั้นตอนนี้ก็เหยียบลงเบาๆนะครับ เหยียบลงเบาๆเพื่อให้มัน สร้างความแน่นให้กับฐานเวลาลมมาฝนตกมานี่สิบโยกไปไหนนะครับ ก็บ่ต้องเหยียบลงแห้งพอดีดินยุกเนาะ เสร็จครับเสร็จแล้วก็ ลักแนวเฮานะครับ ลักแนวต้องเป็นไม้ไผ่ ที่มีความแข็งแรงนะครับ ลักแนวอย่าทิ่มนะมีประโยชน์นะครับ เอาสังเกตทิศทางลมนะครับลมมาทางใด อ๋อลมมาทางทิศเหนือครับผม ลมมาทางทิศเหนือเราต้องคัดนี่ครับมาเบิ่งใกล้ๆกับตากล้อง นี่ครับ คัดระหว่างทางใบนะครับ นี่ คัดลงไปทะแยง เพื่อยังครับเพื่อกัน โคลนไม่ให้เคลื่อนนะครับ เวลาถูกลมพัดเห็นบ่ครับนี่ลมพัดมามันก็ค่า ลักแนวเฮากะทำให้ปาล์มเฮานี่ติดไว้ นะครับทำให้โคนของเฮาเดโบโยกโบคอน นะครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับในการปลูก ปาล์มในพื้นที่หินลูกรังแห้งแล้งยาวนานนะครับ พบกับผมบ่าวต่าเมืองสกลได้ใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ